โอ้ย <laughs> มาแซ่บๆมาไหมครับผมโอ้ยตำหมึกสายพี่น้องรสเด็ด โอ้ยคำโตๆเลย อืม โอ้ แซ่บ อืม แคบหมู อืม สวัสดีครับพี่น้องมองปลายสู้คู่สู้คนครับผม มาพ่อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้องมานี่โอ้ยลงทะเลอีกแล้วครับผม ตำหมึกสายรสเด็ดครับผม น้ำปลาร้านัวๆพี่น้องใส่พริกแห้งโอ้ยแคบหมูพี่น้อง เด็ดๆเลยเข้ากันครับพี่น้องมาแบบอย่างซี่เลยพี่น้อง ลวกแล้วพี่น้องครับ มามาแซ่บๆนะว่าแม็กครับผมทางใกล้ทางไกลเด้อ โอ้ยหิวเข่าวขนาด เมื่อนี้คิดอยากแบบ จิตจัดจิตจัดนะพี่น้อง อืม หมึกแดงแซ่บฮะ อืม เมื่อพี่น้อง จะแซ่บครับ อืม ลวกกำลังพอดีครับ แคบหมูห่อโอ้ ให้เรื่อง โอ้ย โอ้จัดจานขนาดพี่น้อง น้ำปลาร้านัวเลย อืม โอ้โห เอ็มเอ็มเลยครับผม เอา โอ้ตกตกตก เอาสามสามตัวเลยพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดได้วะเนี่ย โอ้ย <laughs> มาแซ่บๆมาไหมครับผมโอ้ยตำหมึกสายพี่น้องรสเด็ด โอ้ยคำโตๆเลย อืม โอ้ แซ่บ อืม แคบหมู อืม แคบหมูสะออมแซ่บขนาดพี่น้อง ผู้ใดกินนะว่าแม็กบอกเลยว่าแม็กส่งไปกิน อืม จะว่าคนอยู่ในเกาหลีนั่นเด้อพี่น้อง อืม อืม หมึกสายน้อย เกาหลีเพิ่นเอิ้นจุกกุมีพี่น้อง จุกกุมี ว่าแม็กได้มาโลนึงเต็มๆเลย โอ้ย สะใจขนาดเลยพี่น้อง อืม มันยังคักเลย อืม มะเขือเทศหวาน โอ้ย ได้เรื่องพี่น้อง เผ็ดอีหลี มองเลยคุณนะ เป็นตาฮักขนาดพี่น้อง อืม องุ่น เป็นองุ่น เกาหลีพี่น้องไร้เม็ด พ่อแม่ก็ลืมซื้อ แต่ว่าแซ่บขนาด เนื้อแน่นดีดี เอามาแก้เผ็ดพี่น้อง พูดนะ อืม ตำเองเด็ดๆเลยพี่น้อง มือแบบพริกแห้ง บ่ใส่พริกสด ตำด้วยน้ำมะขาม โอ้ รายการพี่น้อง มา อืม องุ่นแซ่บพี่น้อง หน่วยมึงใหญ่เลยครับ หวาน อืม เชื่อเลยพี่น้อง เอาพี่น้องมื้อนี้ขอตัวลากันไปก่อนพี่น้องคิดเดี๋ยวมันสิยาวเกินไปพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อกันก่อนเนาะมื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กเด้อครับผมทางด้านเพจ Facebook YouTube บ่าวแม็กพากินแล้วก็ TikTok ครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวแม็กก็ สวัสดีครับ